สวัสดีครับ ผมช่างปานเมืองนนท์ครับ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับการเทพื้น จะเป็นพื้นทั่วไปก็ดี หรือว่าจะเท ดาดฟ้า โดยที่ เราจะเทบนแผ่นสำเร็จอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ปัญหาใหญ่ที่เราพบก็คือว่า เวลาเรารื้อมาในสกัดที่พื้นมันมีปัญหาเนี่ย เหล็กมันไม่ได้ center อันนี้คือความหนา8 เซนนะ ผมจำลองมาให้ เพื่อนๆได้ทราบครับนะฮะ ผมจำลองจากโดยการหล่อปูนมาให้ทราบนะฮะ เหล็กตัวนี้ถ้าเกิดเราเทมันจะแข็งแรงเราต้องให้ได้ center เราจะได้ center เราจะทำยังไง เราก็จะใช้ตัวหล่อ นะฮะ หนุน นะฮะประมาณรัศมีเมตรหนึ่งเนี่ย จะมีตัวหล่อตัวนี้ประมาณ5ตัว นะฮะ จะมีตัวหล่อนี่รองอยู่ประมาณ5ตัวตรงกลางตัวหนึ่งนะ ถ้าเผื่อเราทำได้ระยะอย่างเงี้ยนะฮะการเทปูนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จากพื้นก็ดีจากดาดฟ้าก็ดี หรือจะเป็นห้องน้ำก็ดีนะมันจะไม่มีการว่า พื้นนี่ไม่ถาวรเพราะโดยมากเราเทแล้วเราย่ำกันผูกเป็นตะแกรงแล้วเดินย่ำกัน นี่จังหวะที่เราย่ำเนี่ยปูนมันลง เหล็กตัวนี้มันก็จะมาติดกับพื้นนี่นานๆก็จะเป็นสนิม เราก็แก้โดยวิธีการว่าเราหนุนเข้าไป นะแล้วก็รัดเหล็กตามตะแกรงนะ ระยะ1 เมตรที่ผมบอกอะ4 มุมตรงกลาง center ตัวหนึ่ง ไล่ไปเรื่อยแล้วครับแล้วเราเทไล่ออกมา ตัวนี้จะบังคับให้พื้นเนี่ยมาอยู่กับที่ไม่มีการว่าทรุดลงไป ส่วนใหญ่ที่เรารื้อแล้วเราพบปัญหาก็คือเหล็กตัวนี้มาติดพื้นเลย มีเหล็กคุมอยู่ประมาณมีเนื้อปูน คุมอยู่ประมาณ5 เซน5 มิลเอง นานเข้ามันชื้น น้ำก็จะรั่วมาเหล็กนี่ผุหมดต้องไปรื้อทิ้งหมดนะ แล้วในกรณี ความสูงถ้าเกิดมันหนากันนั้น วุเท10 เซนเนี่ย ตัวนี้ก็จะต้อง หล่อให้ได้5 เซน นะนี่ผมจะทำเป็นตัวอย่างนะเนี่ยทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะ เนี่ย ระยะ1 เมตรอันนี้ก็จะมี4 ตัวนะฮะนี่ผมสมมติตัวเล็กนี่ให้เป็นตัวเท่ากันเอานะฮะ เนี่ย ตรงกลางตัวหนึ่ง เราเทไล่ไปเรื่อยนะครับไอ้นี่ก็ฝังตายไปเลยไม่ต้องเอาขึ้น เราก็จะหล่อแบบพวกนี้ไว้ นะแล้วเราก็ล็อกกับลวดที่เราจะเทเหล็กพื้นเราจะผูกเอาลวดล็อกไว้เลย เราเทเสร็จแล้วก็ไล่ออกมาเลยฉะนั้น เหล็กเนี่ยมันจะไปนั่งอยู่บนเนี้ย นะฮะ นี่คือเนื้อปูนละมันจะกินทั้งข้างล่างข้างบนเลยเสมอกันหมดนะไม่มีปัญหาเลยนะครับ เราแก้ได้ด้วยวิธีนี้ส่วนใหญ่ช่างก็จะใช้วิธีใช้ยกเขย่าเอา ทีนี้งานมันเร่งกันมากอะไรมากคนไปเยอะมันก็เหยียบกันไปเรื่อยๆทีนี้มันก็จะจมไป และจมไปทีนี้มันเอาขึ้นยาก ก็ต้องใช้ตัวนี้เข้าไปหนุนหมด นะฮะ อันนี้5 เซนอันนี้4 เซนนะนี่ผมจำลองมาให้ทราบว่าเนี่ยแล้วเราทำหนวดไว้ เวลานั้นเราก็ผูกกับ center ของระยะ1 เมตรไว้ นะทำไว้เลยฮะเรียงไว้ แล้วแบบพวกนี้ทำไม่ยากครับ เราใช้ไม้เรียงแล้วก็เทปูนแล้วก็เอาเกียงตัดเอาลวดเนี่ยผูกไว้ ผูกมัดปลายให้เป็นขมวดหน่อยให้มันยึดกัน มันก็จะได้พื้นที่เทและสมบูรณ์แล้วก็ เนื้อปูนก็จะจับเป็น center ด้วยครับแข็งแรงนะ โอกาสที่มันจะผุก่อนอะไรก็ไม่มีชั่วอายุเราละครับนะฮะผมก็เลยนำเรียนที่ สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำง่ายๆ แล้วตอนหลังผมทราบข่าวว่า ตัวรองเดี๋ยวนี้ตามร้านวัสดุเริ่มมีทำมาขายแล้ว นะแต่ผมไม่เคยได้ซื้อเขาละผมจะทำเดี๋ยวบ้านผมจะหล่อผมเอง แล้วก็ขนขึ้นใส่ถุงไปเทกัน แต่ได้ข่าวว่าเขาเริ่มมีทำขายแล้วนะฮะมีลักษณะกลมก็มีอะไรก็มีนะฮะ ฉะนั้นผมก็เลยว่าอย่างกรณีนี้ถ้าเราเทพื้นเราก็เศษหนา7 เซนหรืออะไรเราก็เรียงอย่างที่ผมบอกสี่มุมสี่มุมรัศมี1 เมตรตรงกลางก้อนหนึ่งก็เท่ากับ5 ก้อนแล้วก็ต่อไปก็ เมตรหนึ่งก็เพิ่มไปอีกนะฮะ ก็จะได้การเทพื้นที่สมบูรณ์นะ ไม่ต้องไปกลัวว่าพื้นอันนี้จะผุล่างหรือว่าน้ำชื้นยังไงห้องน้ำเนี่ยเหมาะที่สุด ตัวนี้เป็นระยะของห้องน้ำนะซึ่งเราจะใช้ตัวนี้ประจำ นะฮะ ใช้ตัวนี้ประจำ ก็เลยผมก็เลยนำเรียนในสิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้แต่ถ้าเผื่อในกรณีพื้นเนี่ยเราฝังเลย ฝังกับพื้นไปเลยแต่ถ้าเผื่อเป็นห้องน้ำเนี่ยเราต้องตัด PVC ตัวนี้ออก เพราะตัวนี้เป็นแบบ นะฮะพื้นเนี่ยเป็นห้องน้ำต้องตัดตัวนี้ออก ถ้าเผื่อเราไม่ตัดออกมันสามารถจะซึมได้เพราะว่า PVC ตัวนี้มันไม่จับกับปูนนะต้องตัดออก ใช้ตัดออกสองด้านทีนี้ผมมัน เลยทำแบบมาให้ดูถ้าเผื่อเราหล่อเป็นแบบลักษณะนี้อันนี้ใช้ไม้หล่อ นะฮะอันนี้ฝังได้เลยนะฮะ แต่ถ้าเผื่ออันนี้เราใช้เป็นไม้หล่อก็สำเร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ผม ทำให้สะดวกว่าสมมติเราจะทำ แป้นรองใหญ่หน่อยก็ ใช้ท่อ3 นิ้ว2 นิ้วครึ่ง หล่อเสร็จแล้วก็ตัดออก ถ้าเผื่อไม่ตัดออกเนี่ยตัวเชื่อมตัวนี้มันจะมีปัญหาการเชื่อมกับปูนที่เทนะเราต้องผ่าทิ้งไป นะถ้าเผื่อเราทำที่ให้หล่อแบบนี้ก็นั่นก็ฝังได้เลยนะฮะ ผมก็เลยนำเรียนที่สิ่งที่เป็นประโยชน์เหล่านี้ซึ่งเรามองข้ามกันไปว่าไม่สำคัญเนี่ยแต่ตรงนี้คือสำคัญมากน้ำรั่วซึมมาจาก center ไม่ได้ แต่ถ้าเผื่อเราทำด้วยลักษณะที่ผมนำเรียนเนี่ย center จะได้สมบูรณ์มากเลย แข็งแรงฮะ ไม่โอกาสรั่วซึมหรือว่าผุกร่อนจากเหล็กนี่ไม่มีเลยครับ สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ